โอ้โห ตอนมาอยู่แรกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่ายากมากกว่าจะปรับตัวได้อะทุกคน ที่เนี่ยคนสเปนกินข้าวใช่ไหมคะ มันคือเวลาที่คนไทยแบบนอนไปแล้วอะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับ culture shock นะว่าตอนที่โมสย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยมีประสบการณ์อย่างไรบ้าง มีอะไรที่เหมือนและไม่เหมือนกับที่เมืองไทยบ้าง บางอย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห ช็อกจริงๆค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันค่ะ อยากให้ทุกคนกดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโมสแล้วก็ใครที่อยากจะฟังเรื่องเกี่ยวกับ Culture Shock EP 2 EP 3 ค่ะ ก็สามารถกด Subscribe ไว้ได้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าหน้าหนาวที่สเปนแล้วใช่ไหมคะโมสเรียกหน้าหนาวที่นี่ค่ะว่าหน้าจักระแร้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน คนที่เนี่ยเขาไม่อาบน้ำกันในช่วงหน้าหนาวนะคะ เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเหงื่อมันไม่ออกแล้วเขาก็ไม่สกปรกค่ะ เขาก็เลยไม่อาบน้ำกัน หรือว่าถ้าอาบน้ำนะคะ ก็จะอาบแค่วันละครั้งเท่านั้นค่ะ บางทีเนี่ยไปพักในโรงแรมต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเคยไปพักในบ้านที่เป็นแบบ Airbnb อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางบ้านเนี่ยเขาเขียนป้ายติดเอาไว้เลยนะว่า กรุณาอาบน้ำเพียงแค่วันละ1ครั้งเท่านั้น แสดงว่าเวลาที่คนเอเชียไปพักเนี่ยน่าจะอาบน้ำเยอะทำให้เสียค่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่าน้ำค่ะ ถ้าเป็นน้ำอุ่นเนี่ยมันจะเป็นแก๊สที่เมืองไทยเนี่ยเราจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหมคะ ที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกัน แต่ว่าน้ำอุ่นที่มาเนี่ยบางบ้านเนี่ยจะใช้เป็นแก๊สเหมือนแก๊สหุงต้มนี่แหละค่ะ เอามาทำการต้มน้ำให้มันร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็เอาน้ำร้อนเนี่ยผ่านเข้ามาอาบอีกทีนึงเหมือนเป็นการต่อท่อนะทำให้บางครั้งเนี่ยถ้าอาบน้ำไปแล้วก็แก๊สหมดค่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็คือต้องอาบน้ำหนาวๆไปนะ ที่เมืองไทยสะดวกกว่ามาก เพราะว่าคุณแค่จ่ายค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถอาบน้ำได้แล้ว สบายค่ะ ที่เนี่ยตอนเช้าๆจะชอบมีคนมาเคาะถังแก๊สนะคะ เหมือนเขาเป็นรถเข็นเหมือนรถเข็นถังแก๊สบ้านเราอะค่ะ แล้วก็เคาะถังแก๊สแก้ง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 ทุกๆเช้าในช่วงเวลาประมาณ 8 โมง 9 โมงนะคะ ก็จะเดินผ่านหน้าบ้านแล้วเอาละแก้งแก้งแก้งปลุกเราทุกเช้าค่ะ เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะ คนที่นี่บางบ้านเนี่ยยังใช้แก๊สอยู่เลยนะคะ ก็เจ้าตัวแก๊สตัวนี้ค่ะ ก็ต้องไปซื้อเติมนะคะ บางบ้านก็เอามาใช้เป็นตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แล้วก็ตัวแก๊สเนี่ยก็ยังช่วยเกี่ยวกับตัวฮีเตอร์ด้วย เพราะว่าบางบ้านเนี่ยไม่ได้ใช้ฮีเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหมก็ยังต้องใช้แก๊สอยู่ เวลาที่ขึ้นไปในรถ metro นะคะ หรือว่ารถเมล์ใครที่เคยมาเที่ยวฝั่งยุโรปในช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะต้องรู้ได้เลยว่าแบบกลิ่นมันตลบอบอวนจริงๆค่ะ เวลาที่ขึ้นรถ metro ใช่ไหมคะ ช่วงที่คนหนาแน่นแบบเวลาช่วงที่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องมีคนแบบโหนรถเมล์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ช่วงที่ยกจักรแลขึ้นมาทุกคน โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่นั่งอยู่นะคะ ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ สลบไปเลยนะคะ โมสจะต้องพกตัวยาดมหรือว่ายาหม่องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาไว้สูดดมตลอดเวลานะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันแบบจักระแล้เดียวมันก็ยังไม่เท่าไหร่แต่หลายๆจักระแล้เป็นแพเนี่ยทุกคนมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ มันก็เวียนหัว อันนี้เป็นอย่างแรกที่เรารู้สึกช็อกมากตอนที่มาอยู่ใหม่ๆ แล้วหน้าตาคนสเปนที่นี่นะคะ ผู้ชายเนี่ยก็จะหน้าคมหน้าเข้มยิ่งถ้าไปแถบๆฝั่งมาดริดนะทุกคนผู้ชายก็คือหล่อทั้งหมด ส่วนสาวๆเนี่ยหุ่นก็จะเป็นแบบนาฬิกาทรายนะคะทรวดทรงองค์เอวนะคะ ตูดนี่ก็จะสะบึ้มนะคะ คือเดินไปทางไหนแล้วก็ว้าว สาวๆเนี่ยก็จะแบบว่าหุ่นดีค่ะที่เนี่ย แล้วก็ตัวเล็กๆ บางคนจะรู้สึกว่าแบบฝรั่งอ่ะน่าจะหุ่นแบบว่าตัวสูงอะไรใช่ไหมคะ แต่ชาวสเปนเนี่ยจะเป็นฝรั่งที่ตัวไม่สูงค่ะ จะแบบเป็นไซส์ใกล้เคียงกับชาวเอเชียมากๆ แต่ว่ามีทรวดทรงองค์เอวนะคะ หน้าอกหน้าใจอะไรก็คือแซ่บค่ะ แล้ว culture shock อีกอย่างหนึ่งที่มาเจอที่นี่แล้วก็แบบว่าตกใจนะคะ ก็คือการพนันค่ะ การพนันที่เนี่ยเป็นเรื่องถูกกฎหมายค่ะ โมสหมายถึงว่าการเข้าไปเล่นหรือว่าการเปิดคาสิโนต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่หาได้ทั่วไป ซึ่งทุกๆมุมถนนนะคะก็จะมีร้านพวกร้านบิงโกนะคะ พวกคาสิโนเล็กๆนะคะอยู่ตามมุมถนนนะ ด้านในเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครที่เข้าไปเล่นคาสิโนคะ หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ก็ต้องเป็นเด็กวัยรุ่นนะสิ พวกที่แบบอยากจะได้เงินเร็วๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นคนแก่นะคะ คุณตาคุณยายเนี่ยก็ไปนั่งเล่นบิงโกหมุนลูกบอลนะคะ แล้วก็กาบิงโกกันอยู่ด้านใน ซึ่งคิดว่าคนแก่ที่เนี่ยเขาไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็ยังใช้ชีวิตปกตินะ ได้รับเงินเกษียณด้วย ก็เลยอาจจะเอาเงินเกษียณนี่แหละไปเล่น <laughs> ใช่ไหม แล้วถ้าถามว่าคนที่เนี่ยเขา love การเล่นการพนันขนาดไหนค่ะ ก็คิดดูนะคะว่าในร้านกาแฟหรือว่า coffee shop ต่างๆเนี่ยมีตู้ปาจิงโกะค่ะทุกคน มันเหมือนตู้แบบเวลาที่เรากดแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบเหมือน slot machine อะหมุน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 อะไรเงี้ย บางทีก็แบบมีตังหล่นลงมาอะไรก็แล้วแต่ดวง ทุกๆร้านนะคะก็จะมีตู้ไอ้ slot machine ตู้ไอ้ปาจิงโกะเนี่ยอยู่ทุกร้านเลยค่ะโมสก็เคยเล่นเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เคยได้เงินสักทีค่ะ แล้วพอพูดถึงร้านที่เป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะ มันก็ต้องพูดถึงร้านอาหารด้วย ร้านอาหารที่นี่ค่ะ มีอาหารหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหารไทย อาหารเวียดนาม อาหารฝรั่ง อาหารยุโรป อาหารอินเดียนะคะ โดยที่คุณเชื่อไหมคะว่าเชฟส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเชื้อชาติอะไรเนี่ยเป็นคนจีนค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าที่สเปนนะคะมีชาวจีนเนี่ยอาศัยอยู่เยอะมากนะคะ มีทั้งจีนที่อพยพมา แล้วก็คนจีนที่เกิดและโตที่นี่ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อประชากรเยอะใช่ไหมคะทำให้ในอาชีพต่างๆเนี่ยก็จะมีคนจีนอยู่มากมายค่ะ โมสตอนที่ย้ายมาแรกๆใช่ไหมคะก็ไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ แล้วร้านอาหารญี่ปุ่นที่เนี่ยเขาก็จะมีพวกอาหารเอเชียรวมอยู่ด้วยนะคะ มีต้มยำกุ้งด้วยนะ แล้วก็มีแบบเหมือนผัดไทยอย่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีซูชิมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนรวมของเอเชียไว้ ก็เลยสั่งต้มยำกุ้งมา แล้วก็เจอต้มยำกุ้งที่แบบใส่ข้าวโพดใส่บรอกโคลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆนะ ก็เลยถามเขาว่า อันนี้เชฟเป็นคนไทยหรือเปล่า เขาบอกอ๋อไม่ใช่เชฟเป็นคนจีน สั่งซูชิมาค่ะไปกินร้านซูชิก็แบบเอ๊ะทำไมซูชิมันแปลกๆนะก็เลยถามว่าอันนี้เชฟคนญี่ปุ่นหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไทยเนี่ยถ้าเกิดร้านอาหารแพงๆหรูๆเนี่ยเชฟเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบนำเข้าใช่ไหมคะร้านอาหารญี่ปุ่นเชฟก็คนญี่ปุ่นร้านอาหารฝรั่งเชฟก็คนฝรั่งแต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยเชฟจะเป็นชาวจีนเยอะเลยทีเดียวแล้วก็เมนูที่โมสตกใจอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือซูชิหน้ามะม่วงค่ะทุกคน งงไหมทำไมเอามะม่วงมาใส่ในแบบในซูชิตอนแรกอะที่โมสสั่งอะตอนนั้นอะไม่มีความรู้เรื่องภาษาสเปนใช่ไหมคะเราก็แปลไม่ได้หรอกว่าอะไรเราก็เห็นไอ้ข้าวปั้นเนี่ยแล้วก็มีไอ้เหลืองๆโปะข้างหน้าโมสก็คิดว่ามันก็คือข้าวปั้นหน้าไข่หวานใช่ไหมคะแต่พอสั่งมาแล้วเนี่ยมันเป็นมะม่วงค่ะทุกคนเป็นมะม่วงสุกสีเหลืองโปะมาบนข้าวซูชิอะแล้วเราก็เลยแบบ เฮ้ยได้เหรออะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีทุกร้านเลยนะตอนแรกโมสคิดว่ามันเป็นแบบว่าเอ๊ะมันเป็นเมนูพิเศษของร้านนี้หรือเปล่าแต่พอลองไปกินหลายๆร้านค่ะร้านซูชิส่วนใหญ่ค่ะก็จะมีไอ้เจ้าตัวข้าวซูชินะคะหน้ามะม่วงอย่างเงี้ยทุกร้านเลยแล้วรสชาติมันก็ปะแล่มปะแล่มโมสก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยมันปกติใช่ไหมนะแต่ก็ต้องบอกว่าช็อกเหมือนกันสำหรับอาหารจานนี้นะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่งงมากๆแล้วก็ช็อกมากๆนะคะนั่นก็คือเรื่องเวลาการทานอาหารของชาวสเปนนั่นเองค่ะที่ไทยเนี่ยเราตื่นไปทำงานกันเช้า6โมงเนี่ยร้านอาหารหรือว่าพวกร้านข้าวแกงตอนเช้าก็จะเปิดแล้วร้านขายหมูปิ้งเนี่ยบางทีตั้งกันตั้งแต่ตี 5เลยใช่ไหมคะที่เมืองไทยแต่ที่นี่ค่ะอาหารเช้ากินกันตอน8โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบสายมากมันไม่เช้าแล้วอ่ะมันก็คือสายแล้ว8โมงอะไรอย่างเงี้ยออกไปเดินข้างนอกนะบางทีร้านพวกร้านเบเกอรี่ยังไม่เปิดเลยค่ะทุกคนเขาจะเปิดกันสายมากๆเพราะว่าคนที่เนี่ยเริ่มทำงานกัน9โมง10โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่เป็นคนสเปนเมืองสเปนเนี่ยเป็นเมืองแห่งการแบบว่า slow life สุดๆนะคะเป็นเมืองของสล็อตที่แท้ทรูนะคะทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างเนิบๆและช้าๆนะคะทุกคนจะใช้ชีวิตแบบชิลๆใครว่าเมืองไทยชิลแล้วมาอยู่ที่นี่ชิลกว่าอาหารเช้ากินกันตอน8โมง9โมงใช่ไหมคะอาหารเที่ยงค่ะหนักกว่าคนไทยอาหารเที่ยงเนี่ย11โมงเริ่มกินอาหารเที่ยงแล้วนะ11โมงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นเวลาอาหารเที่ยงแล้วใช่ไหมคะคนที่นี่กินอาหารเที่ยงกันตอนบ่ายโมงค่ะร้านอาหารเนี่ยเขาจะเปิดกันตอนบ่ายโมงที่นี่ถ้าใครที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบโอ้โหหิวอยากไปกินร้านอาหารจังเลยอย่างเงี้ยโทรไปจองนะเขาก็จะบอกว่าอ๋อยังไม่เปิดค่ะรอให้ถึงเวลาตอนบ่ายโมงถึงจะเข้าไปรับประทานได้นะบ่ายโมงเนี่ยเป็นช่วงเวลาเปิดใช่ไหมคะอาหารเที่ยงคนที่นี่กินอาหารเที่ยงบ่ายโมงถึงบ่าย4โมงค่ะทุกคน อาหารเที่ยงทานกันตอน4โมงแล้วแบบอาหารเย็นจะไปทานกันกี่โมงอะใช่ไหมคะก็คือร้านอาหารเนี่ยเขาจะมีช่วงเวลาเปิดแล้วก็จะมีช่วงเวลาพักกลางวันนะคะช่วงเวลาพักกลางวันเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าช่วงเซียสต้าค่ะช่วงเซียสต้ามันคือช่วงที่ทุกคนจะต้องกลับไปนอนกลางวันค่ะทุกคนเป็นไง ชิลไหมล่ะ ต่อให้แบบเป็นร้านที่แบบร้านขายเสื้อผ้าข้างทาง หรือว่าร้านขายเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะปิดหมดเลยนะทุกคน ช่วงเวลาหลังจาก4โมงไปเนี่ยออกไปเดินถนนเนี่ยจะเงียบเลยนะ เมืองไทยเนี่ยเราเปิดกัน 24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ที่นี่เนี่ยเปิดถึงแค่บ่ายโมงถึง4โมงแล้วก็ปิดร้านนะคะ ร้านอาหารต่างๆก็ปิดเรียบเลย6โมงเย็นจะเป็นช่วงเวลาส่วนใหญ่ที่คนเนี่ยรับประทานอาหารเย็นกันที่เมืองไทย ที่นี่ค่ะ อาหารมื้อเย็นค่ะ เริ่มต้นทานกันตอน1ทุ่มที่นี่ค่ะ ร้านอาหารเนี่ยสำหรับอาหารเย็นดินเนอร์เนี่ยเปิดให้บริการในช่วงเวลาตั้งแต่1ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ แต่ช่วงเวลาที่คนจะเข้ามาทานอาหารอย่างจริงจังหรือว่าเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นของการทานส่วนใหญ่จะเริ่มกันที่2ทุ่มถึง3ทุ่มค่ะ อันนี้นี่อาหารเย็นนะทุกคนดินเนอร์นะ2ทุ่มถึง3ทุ่มเนี่ยคนสเปนจะเริ่มเข้าไปทานอาหารเย็นกันในร้านอาหาร หรือว่าสั่งอาหารมาทานที่บ้าน บางคนก็ทำอาหารทานที่บ้าน แต่ว่าก็จะ slow life แบบนี้เหมือนกันค่ะ อาหารเย็น3ทุ่มไปแล้วใช่ไหมคะพอหลังจากที่อาหารเย็นทานเรียบร้อยแล้วเนี่ย บางคนก็อาจจะนั่ง drink กันต่อ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะไปเที่ยวผับใช่ไหมคะ คนไทยเนี่ยโอ้เอาละ3ทุ่มเนี่ยไปแล้วจองโต๊ะใช่ไหมคะไปต่อแถวบางคนก็ต้องเข้าไปจองโต๊ะก่อนเพื่อให้ได้นั่งได้โต๊ะใช่ไหมคะ3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยคนเต็มผับละตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็คือเมาแล้วจะหิ้วรองเท้ากลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคะที่นี่ค่ะ ไปเที่ยวผับออกจากบ้านกันตอนเที่ยงคืนค่ะ คือโมสไปเที่ยวผับครั้งแรกอะตอนที่มาแล้วก็เพื่อนที่ทำงานเนี่ยเขาก็นัดกันไปสังสรรค์ใช่ไหมคะเขาก็นัดกันตอนเวลาเที่ยงคืนแล้วก็แบบ เที่ยงคืนไปทำอะไรวะทุกคนมันไม่กลับบ้านกันหมดแล้วเหรอสรุปไปถึงเที่ยงคืนคนโล่งเลยค่ะไม่มีคนซึ่งคนที่นี่เนี่ยก่อนที่เขาจะเข้าไปเที่ยวผับค่ะเขาจะต้องไปนั่งที่บาร์กันก่อนที่บาร์ก็คือนั่งดื่มกันก่อนใช่ไหมคะเพื่อให้แบบกึ่มๆกันเรียบร้อยแล้วก็ค่อยจะไปผับหลังจากนั้นใช่ไหมก็คือผับเนี่ยจะเต็มช่วงเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะผับก็จะเริ่มคนเยอะแล้วซึ่งช่วงเวลาเนี้ยที่เมืองไทยก็คือทุกคนเมากลับบ้านหมดแล้วที่สเปนคนกำลังแบบเพิ่งเริ่มเมาค่ะตีสองนี่เพิ่งเริ่มเมา แล้วก็มันจะไปจบกันอีกทีก็คือนู่นเลยค่ะเช้าเลยค่ะพอฟ้าแจ้งฟ้าโล่งปุ๊บทุกคนก็คือเดินออกมาจากผับแล้วก็กลับบ้านกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรียกได้ว่า culture shock สำหรับโมสเหมือนกันค่ะช่วงเวลาการกินอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็แตกต่างเรียกได้ว่าเหมือนเป็นอีกโลกอีกมิติหนึ่งเลยนะที่โมสได้มาเจอเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันนะที่นี่แต่ถามว่าตอนนี้ชินหรือยังก็ชินแล้วนะคะตอนนี้ก็สามารถใช้เวลาทานอาหารอะไรเงี้ยเหมือนชาวสเปนได้แล้วมาอยู่แรกๆอาจจะทรมานนิดนึงแบบหิวข้าวแล้ว6โมงร้านอาหารยังไม่เปิดเลยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย strong ค่ะสามารถอยู่เอาชีวิตรอดได้นะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนชอบหรือเปล่าให้มดมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศสเปนนะคะใครที่อยากฟังต่อค่ะอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากฟังต่อค่ะคอมเมนต์คำว่าอยากฟังต่อนะคะใต้คลิปนี้เลยถ้าเกิดว่ามีเกิน10คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวมดจะมาทำคลิป EP 2นะเกี่ยวกับ Culture Shock ว่ามีอะไรอีกบ้างกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งไว้ได้เลยคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยโมสจะเอาอะไรมาแชร์กันอีกค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย adios.